โรแมน โรแมนติกทาโร่ อยากบอกอะไร คนกองสอง จะมีใครเข้ามาหาคุณไหมคะเดือนพฤศจิกายนนี้ เดือนพฤศจิกายนนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณไหม ชมแป๊บเดียวฝนหยุดเลย ทำไมไม่ตกอีกล่ะ ทำไมไม่ตกอีก โอ้ สิบถ้วย จะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเหรอ อือฮึ ว้าว คนที่เคยทะเลาะ เคย มีปัญหาขัดแย้งกัน เป็นไปได้ไหมคนในครอบครัวเหรอ เจ็ดไม้ อ๋อ ให้ระวังนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะ สิบถ้วยอาจจะมาชอบคุณนะ คนที่คุณอาจจะ รู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วก็เลยมีปัญหาทะเลาะกันไปนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาจะอยู่ในพื้นที่ตัวเอง เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง เป็นคน มี safe zone เป็นของตัวเอง มาดูว่าเขาเป็น คนราศีอะไรธาตุอะไรได้บ้างนะคะ คนที่เข้ามาหาคนกองสองเดือนพฤศจิกายนนี้ลักษณะเขาเป็นยังไง อ่า โอ้ย ดูไม่ออกเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ไนท์ถือถ้วยเหรอ อืม อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำอีกแล้วใช่ ชาวธาตุดินได้นะคะ ควีน ควีนถือเหรียญ พฤษภกันมังกร หก ดาบ อือฮึ คุณเป็นคนไกลนะคะ เป็นคนไกล อ่ะ เปิด clarify ให้เฉยเลย เป็นคนไกล เจ็ดถ้วย โอ้ ค่อนข้างมีคน เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะ เขามีตัวเลือกนะคะ เจ็ดถ้วย เห็นไหม แล้วก็เป็นคนไกลนะคะ หกดาบ อือฮึ เห็นชัดไหม ต้องขออภัยด้วยนะคะ แสงกลางคืน อันนี้คือหกดาบ อันนี้คือเจ็ดถ้วยนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะ เขาเป็นคนมีตัวเลือก ค่อนข้างออกจะแนวแบบ friendly มันก็กึ่งกึ่งเจ้าชู้เนาะ ดูดูดีๆแล้วกัน แต่น่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อืม เป็นคนที่ ทัศนคติ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเขากับคุณนะน่าจะแตกต่างกันนะ มันมีห้าไม้ขึ้นมาเห็นไหม มีการทะเยาะเออทะเยาะทะเลาะขัดขัดแย้งกันอะไม่ลงรอยกันนะ ประมาณนี้นะคะคนกองสองคนที่จะเข้ามาหาคุณดีลกับคุณก็เป็นชาวธาตุน้ำได้ธาตุดินได้นะคะ เป็นคนไกล นะคะ มีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ โอเค มันจะสั้นๆนะคะ ไม่ต้องแปลกใจ เราบอกกันแล้วว่ามันจะเป็น fast clip and short clip นะคะ tonight คืนนี้ อ่ะ มาดูคนที่เลือกกองที่สามนะคะ วรรณกรรมจีนทารอตกันบ้าง อืม Devil ขึ้นมาเลย อาจจะเป็นชาวราศีมังกรนะคะ Devil หรือ Lover เนี่ย Devil นะ อืม แปดไม้ เขาอยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารคุณอาจจะได้รับข่าว หรือว่าเขาอาจจะส่ง message ข้อความหรือโทรหานะคะ อืม